รู้จักกันหรือยังครับกับพฤติกรรมการหลอกลวงบงการจิตใจ และบิดเบือนความจริงที่เรียกกันว่า GASLIGHTING เว็บไซต์ merriam-webster.com ครับได้ประกาศถึงผลการค้นหาคำคำหนึ่งในโลกออนไลน์ที่มากเพิ่มขึ้นถึง 1,740% ครับ ซึ่งคำคำนั้นก็คือ GASLIGHTING ครับ คำคำนี้มาจากคำว่า gaslight ที่แปลว่าแสงตะเกียงนะครับ โดยที่ในปี 1944 นั้นได้มีหนังเรื่องหนึ่งครับที่มีชื่อว่า Gaslight เป็นเรื่องราวของผู้ชายคนหนึ่งที่ตั้งใจฮุบมรดกทั้งหมดของภรรยาครับ วิธีการง่ายๆครับเขาก็แค่ตั้งใจที่จะหลอกลวงบงการจิตใจ และบิดเบือนความจริง ให้เธอเข้าใจว่าตัวเธอนั้นเป็นบ้า วิธีการก็ไม่ยากครับ ก็แค่เปิดไฟจากตะเกียงให้แสงนั้นส่องสว่างออกมา แต่ขณะที่เธอเผลอ เขาก็จะหรี่แสงไฟตะเกียงให้ลดลง ให้ห้องนั้นมืดลง และเมื่อเธอสังเกต เธอก็หันกลับมาถามสามีว่า
คุณคะ แสงตะเกียงเนี่ยมันมืดลงหรือเปล่า
ไม่นี่ มันก็สว่างเท่าเดิม คุณคิดไปเองแล้วล่ะที่รัก
จริงเหรอคะ
หนักข้อเข้าก็เริ่มที่จะวางแผนขั้นต่อไป
ที่รักคะ ฉันหากุญแจรถไม่เจอ
คุณวางไว้ที่ไหนล่ะ
ฉันวางไว้ที่โต๊ะกินข้าว
ที่รัก คุณวางมันไว้ที่ห้องครัวนะ
จริงเหรอคะ ฉันเข้าใจผิดเองเหรอ
ไม่เป็นไรนะคนดี อย่าคิดมากเลย ผมจะดูแลคุณเอง
ขอบคุณนะคะ
ผมจะดูแลคุณเอง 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 และสุดท้ายสามีตัวร้ายก็สามารถควบคุมภรรยาได้อย่างสมบูรณ์
One eternity later.
ซึ่งสันนิษฐานว่าการที่มีคนเข้ามาค้นหาคำว่า GASLIGHTING นั้น ไม่ได้หมายความว่าแต่ละครอบครัวนั้นกำลังเจอปัญหาการหลอกลวงบงการจิตใจ และบิดเบือนความจริงในครอบครัวนะครับ แต่น่าจะหมายถึงปัจจุบันนี้ข่าวคราวมากมายบนโลกออนไลน์ ที่ฟีดเข้ามาหาตัวเรา และเราอาจจะคาดไม่ถึงว่าเรากำลังถูกหลอกลวงบงการจิตใจ และบิดเบือนความจริงอยู่นั่นเองแหละครับ ถ้าชอบอยู่กับความจริงแบบนี้ฝากกดติดตามและกดไลค์กันด้วยนะครับ